สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ iStudycanada พาทุกคนนะคะมาดูภาพบรรยากาศงาน graduation project ของนักเรียนม หก ที่แคนาดานะคะ ซึ่งเป็นโปรเจกต์บังคับที่ทุกๆคนที่จะจบ High School ที่แคนาดาต้องทำนะคะ นี่เป็นผลงานตัวอย่าง Final ของเพื่อนๆนะคะ เป็นงานที่เราจะต้องออกมานำเสนอใน Future Board นะคะ แล้วก็จัดอยู่ในจิม อันนี้เพื่อนคนไทยนะคะที่มาดูแล้วก็มานำเสนอด้วย โรงเรียนเนี่ยให้ freedom มาก ๆ เลยนะคะ ว่าเราอยากทำหัวข้ออะไรก็ได้ ไม่ว่าจะเป็น hobby หรือว่าเป็นอาชีพที่เราสนใจอนาคต หรือว่าเป็นความสามารถพิเศษของเราที่อยากจะมาโชว์ อาจจะเป็นเรื่อง craft and art หรือว่าเรื่องดนตรีเรื่องกีฬาได้ทุกอย่างเลยนะคะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อตานะคะ นี่คือ Rolls Royce Vintage ที่นักเรียนคนหนึ่งเขาเอามาเป็น display เป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์เขานะคะ เพราะเขาทำเรื่อง automotive ก็คือทุกคนเซอร์ไพรส์มาก ๆ เลยที่เขากล้าเอารถจริง ๆ มาจอดใน cafeteria โรงเรียนนะคะ เราเห็นก็ไม่เชื่อกับตาเหมือนกัน เด็กหลายคนที่นี่นะคะ สนใจเรื่องท่องเที่ยวอันนี้เขาก็ทำเรื่อง gap year ว่าจะไปที่ไทยค่ะ ในงานนะคะเราจะต้อง present ให้ judge หนึ่งคนฟัง ซึ่งเขาก็จะมาฟังการนำเสนอแล้วก็เกรดงานให้เรานั่นเองค่ะ อันนี้ก็เป็นผลงานของเมย์เองนะคะ ใครอยากรู้เพิ่มเติมเรื่อง graduation project หรือเรื่องสนุกสนุกอื่นๆในแคนาดาที่อาจจะไม่เคยรู้มาก่อน ก็อย่าลืมติดตาม อี พี ถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังกันแบบจากประสบการณ์โดยตรงเลยค่ะ